รายการนี้ได้รับการสนับสนุนค่าใช้จ่ายจากเพื่อนและพันธมิตรของพันธกิจจอยซ์ ไมเออร์
วันนี้ฉันแบ่งคำเทศเป็นซีรีส์สองตอนเรื่องกุญแจสู่การเข้าแทรกจากพระเจ้า โดยทั่วไปความต้องการการเข้าแทรกหมายถึงการที่คุณเจอบางอย่าง ที่เป็นอุปสรรค ไม่ให้คุณทำสิ่งที่คุณอยากทำหรือไม่ได้เป็นตัวตนที่แท้จริงอย่างที่ควรจะเป็น หรือไม่ให้คุณมีในสิ่งที่คุณอยากมี และแนวโน้มอย่างแรกของเราที่มักจะเกิดขึ้นเสมอคือ ถือเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่จะทำก็คืออธิษฐาน ขอให้พระเจ้าช่วยปลดปล่อยเรา หรือขอให้พระเจ้าช่วยเรา เรามักจะอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยเราเสมอ แต่น้อยมากที่เราอยากให้พระองค์ช่วยเรา จริงๆแล้วเราอยากให้พระองค์ทำแทนเรามากกว่า ฉันหมายถึงนั่นเป็น เป้าหมายหลักไม่มากก็น้อยกับสิ่งที่เราทูลขอ เพราะเวลาที่คุณทูลขอให้พระเจ้าช่วยคุณ นั่นหมายความว่าพระองค์จะมอบหมายบางอย่างให้คุณทำด้วย พระองค์จะไม่ทำทั้งหมด แต่พระองค์จะให้คุณทำบางอย่างด้วย และฉันว่าฉันอธิบาย ประเด็นนี้ อย่างชัดเจนมากแล้วเมื่อเช้า เผื่อว่าเมื่อเช้าคุณไม่ได้อยู่ที่นี่ ฉันก็อยากจะบอกคุณว่า เวลาคุณอธิษฐานขอให้พระเจ้าทำอะไรก็ตามในชีวิตคุณ คุณควรจะเตรียมตัวให้พร้อมที่จะฟังให้ดี ว่าพระองค์จะตรัสอะไรกลับมา หรือพระองค์จะชี้ทางหรือนำทางคุณอย่างไรบ้าง และคุณจะต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่จะต้องลงมือทำ ไม่ว่าพระเจ้าอยากจะให้คุณทำอะไรก็ตาม มองหน้าฉันค่ะ พระเจ้าจะไม่มีทางทำทุกอย่างแทนเรา ในขณะที่เราเอาแต่นั่งอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเลย เราเป็นหุ้นส่วนกับพระเจ้า นั่นหมายความว่าพระองค์ก็มีหน้าที่ของพระองค์ เราก็มีหน้าที่ของเรา คุณจะไปทำส่วนของพระองค์และไม่ทำส่วนของตัวเองไม่ได้ เราเป็นหุ้นส่วนกันกับพระเจ้า เมื่อเช้าฉันได้พูดไปสองสามเรื่อง ฉันอยากจะเริ่มต้นว่า ถ้าคุณอยากได้รับการเข้าแทรกจากพระเจ้า คุณต้องเลิกโทษคนอื่น และรับเอาความรับผิดชอบนั้นไว้ พวกเราส่วนใหญ่ ชอบโทษว่าปัญหาของเราที่เกิดขึ้นเป็นเพราะคนอื่น ฉันเคยทำแบบนั้นมานานพอสมควร ฉันถูกพ่อขืนใจ ฉะนั้นปัญหาทุกอย่างที่ฉันต้องเจอ พฤติกรรมแย่ๆทุกอย่างของฉัน อารมณ์รุนแรงของฉัน ทุกครั้งที่ฉันรู้สึกสงสารตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ฉันมักคิดเสมอว่า ถ้าเรื่องนั้นไม่เคยเกิดขึ้นกับฉันแล้วก็ ซึ่งแน่นอนว่าปัญหาหลายเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉันเป็นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับฉัน แต่ เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์ ฟังฉันให้ดีนะ พระคัมภีร์บอกไว้ชัดเจนมากว่าเรากลายเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ สิ่งเก่าๆก็ล่วงเลยไป มีกี่อย่างนะ ทุกสิ่ง ล้วนกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเพียงชั่วข้ามคืน ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณน้ำหนักเกินเช้าวันรุ่งขึ้นพอคุณตื่นขึ้นมาคุณก็จะกลายเป็นคนหุ่นดี ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณหัวล้านเช้าวันรุ่งขึ้นพอคุณตื่นขึ้นมาคุณก็จะมีผมดกดำ ฉันเชื่อว่าการเป็นสิ่งมีชีวิตใหม่ก็คือการที่เราจะมีจิตวิญญาณใหม่ ฉันเชื่อว่ามันหมายความว่าพระเจ้าทรงวางเราไว้ในจุดที่ถึงแม้ว่าเราอาจจะมีปัญหาที่ต้องเอาชนะให้ได้ และมีหลายอย่างที่เรายังต้องเรียนรู้ และหนึ่งในนั้นก็คือการฟังเสียงจากพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ แต่ณจุดนั้น เมื่อคุณบังเกิดใหม่แล้วในพระคริสต์ฟังให้ดีนะ ทุกอย่างที่พระเจ้าได้สัญญาไว้กับลูกของพระองค์จะกลายเป็นสิ่งที่เป็นไปได้สำหรับคุณ ถ้าใครก็ตามจะได้รับสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ใครก็ตามที่ว่าก็ควรจะเป็นคุณ อาเมนไหม คุณอาจจะบอกว่าแต่มันไม่ใช่ความผิดของฉันนี่ สิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ อาจจะไม่ใช่ความผิดของคุณ อาจจะมีคนทำร้ายคุณหนักมาก อาจจะมีคนขโมยของของคุณ โกหกคุณ บางทีคุณอาจจะถูกคนเอาเปรียบ แต่คุณต้องไม่ยอมให้มันกลายเป็นข้ออ้างที่จะปล่อยให้ชีวิตเป็นแบบนั้นไปเรื่อยๆ นั่นเป็นเรื่องที่ฉันกังวลว่าเวลาเราถูกทำร้าย แล้วเราก็จะแบกเอาความเจ็บปวดนั้นไปตลอดชีวิต จนมันกลายเป็นข้ออ้าง ที่จะไม่ปรับปรุงชีวิตตัวเองให้ดีขึ้น มีใครรู้บ้างว่าโดยธรรมชาติของมนุษย์ เราชอบกล่าวโทษ มีสิบสี่คนที่รู้ คุณ คุณเคยเห็นสามีภรรยาออกจากบ้านสายเวลาจะไปที่ไหนสักแห่งไหม ภรรยาบอกว่าเป็นความผิดของเขา เขาบอกว่าเป็นความผิดของเธอ พวกเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ที่จะบอกว่า รู้ไหมมันเป็นความผิดของฉันเอง ฉันขอโทษจริงๆ เมื่อเช้าเราพูดถึงเรื่องนี้ไปนิดหน่อยแล้ว แต่ฉันว่ามันมีประโยชน์ที่จะเอามาพูดซ้ำอีกครั้งหนึ่ง คือว่ามันเป็นความผิดของฉันเอง และฉันเสียใจจริงๆ ฉันสงสัยว่าทำไมมันถึงกลายเป็นเรื่องที่เจ็บปวดเหลือเกินสำหรับเรา คุณรู้ไหมว่าทำไม มารซาตานมันทำให้มันเป็นเรื่องเจ็บปวด เพราะมันไม่อยากให้เราทำอย่างนั้น เพราะมันรู้ว่ามีฤทธิเดชที่มีพร้อมสำหรับเรา ถ้าเรารับผิดชอบการกระทำของเราอย่างเต็มที่ อาเมนไหม ฉันจะให้การบ้านคุณ ก็คือให้คุณกลับไปที่บ้านนั่งประชุมกับตัวเองดู เอ่อ เอ่อ ประชุมแบบเปิดใจจริงๆนะ เพราะฉะนั้นอย่างหนึ่งที่ฉันอยากให้คุณถามตัวเองก็คือมีอะไรบ้างที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน ที่ฉันโทษว่าเป็นเพราะคนอื่น ที่บางทีมันถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องเลิกคิดแบบนั้น ถึงแม้ว่ามันจะเป็นความผิดของเขาจริงๆ แต่เดี๋ยวนี้ฉันจะขอรับหน้าที่รับผิดชอบ และร่วมมือกับพระเจ้าที่จะแก้ไขเรื่องนี้ ทีนี้อาดัมกับเอวา ใช่ โอโอ ปฐมกาลบทที่สาม ข้อสิบเอ็ด พระองค์จึงตรัสว่าใครบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกาย ฟังต่อไปนะ เจ้ากินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินนั้นแล้วหรือ พระยาเวห์พระเจ้าตรัสถามหญิงนั้นว่า นี่เจ้าทำอะไรลงไป หญิงนั้นทูลว่า งูล่อลวงข้าพระองค์ ข้าพระองค์จึงรับประทานจากต้นไม้ที่ถูกสั่งห้ามนั้น คือเธอไม่ได้ยอมรับว่า โอ้ ข้าพระองค์ไม่เชื่อฟังพระองค์ เดี๋ยวนี้ข้าทำบาปไปแล้ว เธอพยายามจะโบยความผิดไปที่อื่น เธอบอกว่าเป็นเพราะมารซาตาน มันบังคับให้ฉันต้องทำ แล้วพระเจ้าก็เลยหันจากเอวาไปหางู และบอกว่าเพราะเหตุที่เจ้าทำเช่นนี้ เจ้าจะต้องถูกสาปแช่งมากกว่าสัตว์ใช้งานและสัตว์ป่าทั้งปวง จะต้องเลื้อยไปด้วยท้อง จะต้องกินผงคลีดินตลอดชีวิตของเจ้า เราจะให้เจ้ากับหญิงนี้เป็นศัตรูกัน หมายถึงเป็นปรปักษ์กัน ทั้งพงพันธุ์ของเจ้าและพงพันธุ์ของนางด้วย เขาจะทำให้หัวของเจ้าแหลก และเจ้าจะทำให้ส้นเท้าของเขาฟกช้ำ เรารู้ว่ามารซาตานมันประสบความสำเร็จ ที่ได้เป็นต้นเหตุทำให้ชีวิตของพระเยซูถูกทำร้าย แต่เรารู้อยู่ว่าใครเป็นผู้ชนะ อาเมนไหม เพราะฉะนั้น เริ่มต้นพระเจ้าตรัสว่าเจ้าทำอะไรลงไป เอวาบอกว่าเป็นเพราะมารซาตาน ฉันอยากให้คุณดูว่าไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่พระเจ้าได้มอบหน้าที่รับผิดชอบให้ทุกๆคนในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตรงนี้ จากนั้นพระองค์ตรัสแก่หญิงนั้นว่าเราจะเพิ่มความทุกข์ลำบากมากขึ้นแก่เจ้าและเมื่อเจ้ามีครรภ์เจ้าจะคลอดบุตรด้วยความเจ็บปวด ถึงกระนั้นเจ้าจะยังปรารถนาในสามีของเจ้า และเขาจะปกครองตัวเจ้าและมีหน้าที่รับผิดชอบตัวเจ้า ทีนี้คุณผู้ชายถ้าคุณอยากจะมีสิทธิอำนาจ อย่าลืมว่าคุณต้องมีหน้าที่รับผิดชอบด้วย นั่นไม่ได้หมายความว่าคุณจะสามารถชี้นิ้วบงการผู้หญิงได้ตลอดเวลาในขณะที่ไม่เคยดูแลเธอเลย อาเมนไหม เดฟฉันแค่อยากจะบอกคุณว่าคืนนี้ฉันอยากให้คุณนวดเท้าให้หน่อยนะ พระองค์จึงตรัสแก่ชายนั้นว่า เห็นไหมว่าพระองค์ตรัสกับเอวา พระองค์ตรัสกับมารซาตานด้วย คราวนี้พระองค์ตรัสกับอาดัม เพราะเหตุที่เจ้าตั้งใจเชื่อฟังคำพูดของภรรยา และกินผลจากต้นไม้ที่เราสั่งไม่ให้กินผลจากต้นนั้น ก่อนที่เราจะไปไกลกว่านี้ฉันอยากจะบอกคุณว่า นี่ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายไม่ควรฟังภรรยาของตัวเอง เรากำลังพูดถึงสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตรงนี้ คือนี่ไม่ใช่เรื่องที่ต้องยึดถือไปตลอดชีวิต ว่าผู้ชายไม่ควรฟังภรรยาของเขา ปัญหาก็คืออาดัมก็รู้อยู่แล้วว่าพระเจ้าสั่งห้ามยังไงบ้าง แต่เขากลับฟังคำของเอวามากกว่าคำสั่งของพระเจ้า และนั่นเป็นสิ่งที่ผู้ชายไม่ควรทำ คุณควรจะเชื่อฟังพระเจ้าเสมอ ในขณะที่ผู้หญิงเองก็เช่นกัน อาเมนไหม แผ่นดินจึงต้องถูกสาปเพราะเจ้า เจ้าจะต้องหากินบนแผ่นดินด้วยความทุกข์ลำบากตลอดชีวิต การโทษคนอื่นเริ่มต้นที่สวนเอเดน แล้วก็เกิดขึ้นเรื่อยๆตลอดพระคัมภีร์ทั้งเล่ม นี่เป็นปัญหาใหญ่ที่สุด ในสังคมของเราทุกวันนี้ น่าแปลกดีนะ เวลาที่คุณจะรับการผ่าตัด คุณจะต้องเซ็นเอกสารยินยอมที่บอกว่า ถ้าพวกเขาทำให้คุณเสียชีวิต ก็ไม่ใช่ความผิดของพวกเขา ซ้ำๆถึง ยี่สิบ ครั้ง ฉันหมายถึงทุกวันนี้ไม่มีใครผิดแล้ว คือมัน มันน่าขนลุกนะ เราอยู่ในโลกที่ไม่มีใครเลย ไม่มีใครเลยจริงๆที่อยากจะรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น แต่เราในฐานะคริสตจักรเราต้องดีกว่านั้น เราจะต้องลุกขึ้น เป็นบุรุษและสตรีที่แข็งแกร่งของพระเจ้า และใครก็ตามที่นี่ ไม่ว่าฝ่ายวิญญาณจะอยู่ในระดับไหนก็ตาม คุณควรจะกล้าพูดได้ง่ายๆอย่างเต็มปากเต็มคำโดยไม่อ้อมแอม ว่าคุณรู้ไหมนั่นเป็นความผิดของฉันเอง ฉันจะรับผิดชอบทั้งหมดเอง ฉันขอโทษด้วยจริงๆ คุณลองคิดดูสิว่าความสัมพันธ์มันจะดีมากขึ้นแค่ไหน ถ้าเราทุกคนเลิกโทษคนอื่น แล้วยอมรับความผิดของตัวเอง ทีนี้อับราม ซาราย และนางฮากา เป็นเรื่องที่ไร้สติปัญญาที่สุดอีกเรื่องหนึ่งในพระคัมภีร์ ฝ่ายนางซารายภรรยาของอับรามไม่มีบุตรให้ท่าน นางมีหญิงคนใช้ชาวอียิปต์คนหนึ่งชื่อฮักกา นางซารายจึงพูดกับอับรามว่า ดูเถิดพระยาเวห์ไม่ทรงให้ฉันมีบุตร ข้าจึงขอให้ท่าน ขอจงเข้าไปหาคนใช้ของฉันเถิด เพื่อที่ท่านอาจจะ คือเธออาจจะตั้งครรภ์ บางทีฉันจะได้บุตร โดยนางนั้น เอาอีกแล้วอีกครั้งหนึ่งที่ชายไร้สติปัญญาทำตามภรรยาของเขา อาเมนไหม แน่นอนเรารู้อยู่ว่าสิ่งที่เธอแนะนำไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย จะมีผู้หญิงที่ไหนที่จะยอมให้สามีของเธอไปกับผู้หญิงคนอื่น ไปมีอะไรกับเธอ เมื่ออับรามอยู่ในดินแดนคานาอันได้สิบปีแล้ว นางซารายภรรยาก็ยกฮากา คนอียิปต์หญิงคนใช้ของนางให้เป็นภรรยารองของอับรามสามีของนาง อับรามเข้าไปหานางฮากานางก็ตั้งครรภ์เมื่อนางรู้ว่าตั้งครรภ์แล้วก็ดูหมิ่นนายผู้หญิงหมายถึงดูหมิ่นนางซารายว่าเป็นคนไม่ได้การเหตุที่นางไม่สามารถมีบุตรได้ดังนั้นทันทีเลย นางซารายก็ควรได้เห็นแล้ว แต่ทันทีเลยนางฮากาก็แสดงท่าทางใส่ ฉันตั้งท้องได้แต่เธอตั้งท้องไม่ได้ <laughs> แต่ตรงนี้แหละที่น่าสนใจมากนางซารายจึงพูดกับอับรามว่าให้ความผิดหมายถึงความรับผิดชอบที่ทำต่อฉัน จากความหยิ่งยโสของนางฮากาตกอยู่กับท่าน ทีนี้ฉันอยากจะถามคุณอย่างนี้ว่าอะไรที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นความรับผิดชอบของอับรามในเมื่อซารายเป็นคนออกไอเดียนี้เองตั้งแต่แรก คือมันทำให้เห็นว่าคนเรามักจะเล่นเกมโทษคนอื่นกันยังไงบ้าง ต่อไปที่ข้อหก อับรามพูดกับนางซารายว่านี่แน่ หญิงคนใช้ของเจ้าก็อยู่ในมือของเจ้าอยู่ในอำนาจของเจ้าจงทำแก่นางตามที่เจ้าเห็นสมควรเถิดนางซารายบอกว่ามันเป็นความผิดของท่านแต่เขาหันกลับมาบอกว่าไม่ความผิดของเธอต่างหากฉันจะไม่ยุ่งกับเรื่องนี้ ส่วนนางฮากาที่อยู่ตรงกลางของเรื่องนี้จึงตัดสินใจที่จะหนีไป เมื่อพระเจ้าตามมาจนพบเธอจึงถามว่าเจ้าจะไปไหนเจ้าทำอะไรอยู่ในข้อแปด เธอตอบว่าข้าพระองค์หนีมาให้พ้นจากหน้านางซารายนายของข้าพระองค์เราจะมาคุยกันตรงนี้สักหน่อยนึงเกี่ยวกับการวิ่งหนีปัญหาแทนที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา ทูตของพระยาเวห์จึงกล่าวว่า ในข้อแปดทูตของพระยาเวห์จึงกล่าวว่ากลับไปหานายผู้หญิงของเจ้า และยอมหมายถึงทอมใจอยู่ใต้บังคับนางเถิด โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกิน ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย ทูตของพระยาเวห์กล่าวแก่หญิงนั้นว่าเราจะให้เชื้อสายของเจ้า ทวีมากขึ้นจนนับไม่ถ้วน ฉะนั้นประเด็นที่ฉันอยากจะพูดถึงก็คือ การวิ่งหนีจากปัญหาไม่เคยช่วยแก้ไขปัญหาได้เลย การเก็บซ่อน จะทำให้เราเป็นทุกข์ สิ่งที่เราซ่อนจากคนอื่นสิ่งที่เราไม่อยากให้คนอื่นรู้ ฉันไม่ได้บอกว่าเราไม่ควรมีเรื่องส่วนตัวแต่บางครั้งวิธีที่ดีที่สุดที่คุณทำได้ถ้าคุณมีบางอย่างในใจที่คอยรบกวนคุณและรบกวนคุณรบกวนคุณบางอย่างที่คุณกลัวว่าสักวันหนึ่งจะมีคนรู้เรื่องนี้ อย่างนั้นคุณก็ควรจะไป ปรึกษาศิษยาภิบาลที่คุณไว้ใจ หรือหาเพื่อนที่คุณไว้ใจได้สักคนหนึ่ง ถ้าคุณสามารถหาเพื่อนที่ดีสักคนหนึ่งที่ไม่เปิดเผยเรื่องของคุณได้ก็ถือว่าคุณมีเพื่อนชั้นเยี่ยมแล้ว อาเมน ฉันไม่อยากจะพูดแบบนี้เลย แต่มันยากมากทุกวันนี้ที่จะหาคนที่รักษาความลับของคุณได้ ซึ่งช่างน่าอับอายจริงๆ เราต้องมีความมั่นใจ เราไม่ควรเที่ยวไปเล่าหรือพูดความลับของใคร แต่ควรเก็บไว้ ถ้าคุณเจอคนที่คุณไว้ใจได้ บางครั้งแค่แบ่งปันกับพวกเขา คุณรู้ไหมฉันรู้สึกแย่มากกับเรื่องนี้ น่าสนใจมากเวลาที่คุณสามารถเอาบางอย่างออกไปจากใจได้ พลังของเรื่องนั้นก็จะออกไปด้วย เวลามารซาตานมันคิดว่ามันซ่อนความลับไว้ได้ มันก็จะใช้เรื่องนั้นทรมานคุณอยู่เรื่อยๆ และมีบางครั้งที่เราอยากจะวิ่งหนีออกมาแต่พระเจ้าก็พยายามให้เรากลับไปจัดการเรื่องนั้น ขณะที่เราหลับหูหลับตาไม่สนใจให้มันผ่านไปอีกหนึ่งวัน อาจจะเป็นการให้อภัยคนอื่น อาจจะเป็นการเปิดใจกับใครสักคน อาจจะมีบางคนกำลังเอาเปรียบคุณอยู่ ทำไม่ดีกับคุณ อาจจะเป็นพ่อแม่ที่คาดหวังกับคุณมากเกินไป พวกเขาไม่ปล่อยให้คุณได้โตขึ้นมีชีวิตของตัวเอง ดังนั้นคุณก็เลยสร้างความสัมพันธ์ที่ผิดเพี้ยนกับพวกเขา และคุณรู้ว่าคุณจำเป็นต้องจัดการกับเรื่องนั้น แต่คุณไม่ยอมทำ ก็เลยยังจมอยู่กับปัญหา และเกลียดปัญหานั้นหนักขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ คุณต้องจัดการกับปัญหา เผชิญหน้ากับมัน แก้ปัญหาให้เรียบร้อย และรับการเข้าแทรกจากพระเจ้า เดินหน้ากับชีวิตที่แท้จริงที่พระเจ้าเตรียมไว้ให้คุณ อาเมนไหม บางทีอาจจะมีเรื่องที่คุณเคยทำมาที่คุณจำเป็นต้องกลับไปแก้ไข เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะแก้ไขทุกอย่างที่คุณเคยทำผิด แต่บางอย่างคุณแก้ไขได้ และอาจจะมีบางอย่างที่พระเจ้าอยากให้คุณทำ เอาละฉันจะเล่าเรื่องนึงให้คุณฟัง ฉันน่าจะเคยเล่าไปแล้วครั้งหรือสองครั้ง ฉันเคยแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งตอนอายุสิบแปด แค่เพื่อ ให้ได้หนีออกจากพ่อของฉัน เพราะฉันไม่เคยคิดเลยว่ายังจะมีใครอยากอยู่กับฉันอีก เพราะการที่ฉันถูกข่มขืนมาก่อน ดังนั้น ลึกๆในใจฉันรู้ว่าฉันทำผิด แต่ฉันต้องการใครสักคน ฉันกลัวว่าจะไม่มีใคร ฉันก็เลย แต่งงานกับผู้ชายคนนี้ ซึ่งก็กลายเป็นอีกห้าปีที่แสนทรมาน เขาเป็นนักโทษ เอ่อ สามารถกล่อมให้คุณเข้าหรือออกจากปัญหาได้ทุกอย่างเลย เขาเป็นขโมย เป็นโจรลักเล็กขโมยน้อย และฉันก็ทำงานในบริษัทหนึ่ง ฉันเป็นคนดูแลบัญชี แล้วเขาก็บอกให้ฉันเขียนเช็ค สุ่มหาคนอื่นๆ ซึ่งในยุคนั้นมันง่ายมากที่จะเอาเช็คไปขึ้นเงินที่ไหนก็ได้ คือคุณสามารถเดินเข้าไป แล้วบอกว่าฉันจะเอาเช็คมาขึ้นเงิน เขาก็จะยื่นเงินสดให้คุณ แล้วเรื่องก็มีอยู่ว่า เขาบอกให้ฉัน ขโมยเงินจากบริษัทนี้มา ที่ฉันกำลังทำงานอยู่ เพราะฉะนั้นนักเทศที่ยืนอยู่ตรงหน้าคุณตอนนี้ ครั้งหนึ่งก็เคยเป็นขโมยมาก่อน พระเจ้าสามารถเปลี่ยนแปลงเราได้มากขนาดนี้ และ ไม่รู้สิ ฉันคิดว่ามันอาจจะช่วยบางคนให้รู้สึกดีขึ้นมาบ้างว่าคนที่เขากำลังฟังอยู่จริงๆแล้วเป็นคนยังไงมาก่อน ฉันดีใจที่ฉันผ่านธรรมนูญข้อกำหนด เพราะอย่างนี้ฉันก็เลยไม่ต้องเข้าคุก จากนั้นฉันก็ได้สอนพระคัมภีร์กลุ่มเล็กๆที่บ้าน ฉันมีความฝันและแผนการชีวิตที่ยิ่งใหญ่ แล้วฉันก็เริ่มรู้สึกว่า ฉันต้องกลับไปหาบริษัทนั้น ไปบอกเขาว่าฉันทำอะไรลงไป แล้วจ่ายเงินนั้นคืนให้กับเขา คุณคงจะคิดออกว่าฉันกลัวมากแค่ไหน ฉันไม่รู้เลยว่าเขาจะทำอะไรบ้าง ทั้งหมดที่ฉันรู้ก็คือเขาอาจจะจับฉันเข้าคุกก็ได้ แต่ฉันรู้สึกว่าถ้าฉันอยากดำเนินชีวิตกับพระเจ้าต่อไป และทำทุกอย่างที่พระเจ้าอยากให้ฉันทำ ฉันจะเก็บเรื่องนั้นไว้แบบนี้ไม่ได้ ฉันไม่ได้บอกว่าคุณต้องกลับไปทำเหมือนที่ฉันทำ ฉันกำลังบอกว่านี่เป็นสิ่งที่พระเจ้าบอกให้ฉันทำ ฉันจะต้องเชื่อฟังพระเจ้า ไม่อย่างนั้นแล้วฉันก็คงยังอยู่ที่เดิม สอนพระคัมภีร์อยู่บ้านแน่ๆ ฉันอยากให้คุณฟังฉันให้ดี พระเจ้าก็มีแผนการที่ยิ่งใหญ่ให้ชีวิตของคุณแต่ละคน แต่การที่พระเจ้าวางแผนไว้ก็ไม่ได้หมายความว่าแผนการนั้นจะเกิดขึ้น พระเจ้าจะเรียกร้องบางอย่างจากคุณ อาจจะเป็นเรื่องยากที่พระองค์ขอให้คุณทำ พระองค์อาจจะบอกให้คุณเสียสละบางอย่าง อาจจะเป็นการให้ที่ต้องเสียสละ อาจจะเป็น รู้ไหมอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของฉัน มีครั้งหนึ่งที่พระเจ้าบอกให้ฉันกับสามี ให้กลับไปดูแลพ่อแม่ของฉันจนกว่าพวกเขาจะเสียชีวิต บอกเลยว่าพวกเขาจะเป็นคนสุดท้ายในโลกนี้ที่ฉันอยากจะดูแล ไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นที่ฉันอยากจะดูแลพวกเขา พวกเขาทำร้ายฉัน เอาเปรียบฉัน พวกเขาไม่เคยทำอะไรให้ฉันเลย ถึงอย่างนั้น ฉันก็รู้ว่านี่เป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ มันไม่ใช่เรื่องน่าสนุกเลย แต่ฉันรู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ฟังที่ฉันกำลังจะพูดให้ดี แค่เพราะว่าคนคนนั้นทำร้ายคุณอย่างรุนแรง ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะทำเรื่องที่ไม่ถูกต้อง สำหรับบางคนที่มาวันนี้ ก็เพื่อจะได้ยินประโยคนี้ประโยคเดียว นี่เป็นเหตุผลที่พระเจ้าส่งคุณมาที่นี่ ฉันพูดจริงๆ เพราะว่าบางครั้งเราคิดว่าถ้าคนคนนั้นทำไม่ดีกับเรา เราก็มีสิทธิอันชอบธรรม ที่จะเกลียดพวกเขาหรือทำไม่ดีกับพวกเขาหรือไม่ช่วยเขาเวลาที่เขากำลังลำบากทำไมฉันต้องช่วยเธอด้วยทั้งที่เธอทำกับฉันขนาดนี้ก็เพราะว่านั่นคือสิ่งที่พระเจ้าทำและคุณเป็นเหมือนพระเจ้า เพราะอย่างนี้เองพระองค์ถึงบอกให้เรารักศัตรูอวยพรศัตรูเพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า คุณเป็นเหมือนพระบิดาของคุณบนสวรรค์ ถ้าเราจะออกไปยังโลกนี้เป็นตัวแทนของพระเจ้าเราก็ไม่ควรใช้ชีวิตเหมือนคนอื่นๆ เราต้องทำบางอย่างที่ดูแล้วอาจจะไม่สมเหตุสมผลสำหรับชาวโลกหรือความคิดของคนทั่วไปแต่เราทำเพราะเรารู้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้องที่ควรจะทำ พ่อแม่ของฉันมีอายุยืนเลยทีเดียวฉันหมายถึงอายุยืนมาก เขาอยู่นานมาก และเราต้องใช้เงินเยอะมากที่จะให้เขาได้อยู่ในบ้านพักคนชราที่ดีฉันต้องจ้างคนมาดูแลพวกเขาทำธุระต่างๆช่วยดูแลเรื่องต่างๆและ มันไม่มีเหตุผลสมควรเลยที่ฉันจะต้องทำอย่างนั้นจะว่าไปแล้วฉันกล้าพูดเลยว่า นี่น่าจะเป็นเรื่องหนึ่งที่มีพลังมากที่สุดที่ฉันเคยทำมา ที่ส่งผลกับชีวิตฝ่ายวิญญาณของฉันอย่างมากทำให้ฉันมีพลังในฝ่ายวิญญาณและดึงเอาพลังของมารซาตานไปจากพ่อ ดังนั้นอย่าคิดว่ามันสมควรแล้วที่คุณจะทำไม่ดีกับคนอื่นเพราะเขาทำไม่ดีกับคุณ ฉันอยากจะบอกคุณอย่างหนึ่งว่าการการเป็นคริสเตียนที่เต็มด้วยพลังฉันหมายถึงคริสเตียนที่ถูกต้องคริสเตียนที่เชื่อฟังพระคัมภีร์ คือ ไม่ใช่คริสเตียนที่อ่อนแอ ฉันหมายถึงอาจจะมีบางอย่างที่พระเจ้าบอกให้คุณทำแน่นอนว่า ไม่ได้มากกว่าที่พระองค์เคยทำเพื่อเรา แต่พระองค์จะขอให้คุณทำบางอย่างไปพร้อมๆกับ การที่คุณจะต้องเผชิญหน้ากับบางเรื่องที่คุณไม่อยากเผชิญหน้ากับมันเลยรู้ไหมบ่อยครั้งที่เราอยากจะลืมและใช้ชีวิตต่อไปเรื่อยๆมีหลายเรื่องที่เรามักจะทำแบบนั้นเราไม่จำเป็นต้องกลับไปพยายามชดเชยความบาปของเราแต่กับเรื่องนี้ไม่ว่าเหตุผลของพระเจ้าจะเป็นอะไรก็ตามพระองค์อยากให้ฉันกลับไปจัดการกับเรื่องนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่ทำให้ฉันกลัวได้มากที่สุด ฉันก็เลยไปหาบริษัทนี้ ซึ่งแน่นอนว่าเขาย้ายไปแล้ว ฉันได้ไปที่นั่น ไปพูดกับลูกชายที่ตอนนี้เขาเป็นผู้บริหารของบริษัท ฉันแน่ใจว่าฉันตัวสั่นมากเลย ฉันบอกไปว่าคุณยังจำได้ไหมตอนนั้นที่มีพนักงานขโมยเงินบริษัททางเช็คบลาบลาบลา เขาบอกว่าจำได้สิ ฉันบอกว่าฉันคือคนที่ขโมยไปเอง ฉันบอกว่าฉันอยากจะบอกคุณว่าตอนนี้ฉันเป็นคริสเตียนแล้ว คือฉันรู้ว่าสิ่งที่ฉันทำมันผิด และฉันอยากจะเอาเงินมาคืนเขาไม่ได้เป็นคริสเตียนบังเอิญว่าเขาเป็นคนยิวมาจากครอบครัวคนยิวแต่ ฉันคิดว่า ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ก็จะต้อง รู้สึกประทับใจไม่ใช่ว่าฉันพยายามทำให้เขาประทับใจฉันแต่พวกเขาประทับใจกับความจริงใจ ในความเชื่อที่เรามีให้กับพระเจ้า เมื่อเราทำสิ่งที่ถูกต้องเขาต้องรู้แน่ว่ามันยากมากสำหรับฉัน ซึ่งฉันก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้เรื่องนี้จะส่งผลกับชีวิตเขายังไงบ้าง แต่แน่นอนที่ฉันรู้ก็คือถ้าฉันไม่ทำอย่างนั้น ฉันก็คงยังอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่ง ฉันคงจะไม่มายืนอยู่ตรงนี้ได้เล่าเรื่องนี้ให้พวกคุณฟัง ดังนั้น อีกครั้งหนึ่งฉันไม่ได้บอกให้คุณต้องไปทำเหมือนฉัน อาจจะไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าอยากให้คุณทำด้วยซ้ำ แต่นี่คือสิ่งที่ฉันอยากจะบอกคุณ ไม่ว่าพระเจ้าบอกให้คุณทำอะไร ไม่ว่าพระเจ้าบอกให้คุณทำอะไรที่คุณยังไม่ได้ทำ ไม่ว่าพระเจ้าจะบอกให้คุณทำอะไรก็ตาม ในอนาคต ไม่ว่ามันจะดูยากมากแค่ไหนก็ตาม อย่าวิ่งหนีจากสิ่งที่พระเจ้าบอกให้คุณทำ ให้คุณวิ่งเข้าหามัน และจัดการให้เรียบร้อย เพราะว่าบางครั้งสิ่งที่ยากกว่าก็คือ ไม่อย่างนั้นเรื่องนั้นจะยิ่งมีผลกับคุณมากขึ้นไปอีก ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบใดก็ตาม อย่าวิ่งหนีจากอะไรก็ตามที่พระเจ้าบอกให้คุณทำเด็ดขาด ให้คุณวิ่งเข้าหามัน รับหน้าที่รับผิดชอบและร่วมมือกับพระเจ้าที่จะแก้ไขสิ่งนั้น นั่นคือกุญแจที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งที่จะได้รับการเข้าแทรกจากพระเจ้าในชีวิต